ปัญหาของสามีที่แท้จริง เวตาลกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน โอ้พระราชาผู้ทรงสัจจะโปรดฟังเรื่องราวแห่งพันธผูกพันที่ซับซ้อนกว่าเรื่องนับญาติเถิด ในความเงียบสงัดใต้แสงจันทร์ พระเจ้าวิกรมาทิตแบกเวตาลไว้บนบ่าด้วยความเหนื่อยล้าที่ไม่ท้อถอยแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ว่าจะต้องนำไปมอบให้โยคีให้ได้ ณ เมืองชื่อกุสุมาตีมีหญิงสาวผู้เลอโฉมนามว่า นางมัทเนสนา ความงดงามของนางดุจดอกไม้ที่เบ่งบานทำให้หัวใจของชายหนุ่มสามคนต้องสั่นไหวและผูกพันจากชาติภพก่อน ชายคนแรกคือวิชัยทัศน์ผู้ซึ่งได้แต่งงานกับนางตามประเพณีอย่างถูกต้อง เขาคือสามีที่แท้จริงในชาติภพก่อน และเป็นพันธะที่ต้องรักษาในชาตินี้ ชายคนที่สองคือกามทัตผู้ยังคงรักนางอย่างบ้าคลั่งเขาคือคนรักเก่าที่มีความผูกพันทางใจที่รุนแรง และพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วงชิงนางกลับมา ชายคนที่สามคืออนังคทัตผู้เคยสละชีวิตเพื่อปกป้องนางบัดนี้เขากลับมาในรูปของนักบวชผู้ทรงศีลคอยชี้ทางสว่างและปกป้องนางจากภัยร้ายที่มองไม่เห็น ความรักที่ซับซ้อนนี้ทำให้นางมัทนาวเกิดความสับสนอย่างหนักใจหนึ่งก็รักสามีตามธรรมเนียมอีกใจก็ผูกพันกับรักเก่าก่อนนางจึงเดินทางไปปรึกษาฤาษีผู้ทรงศีลเพื่อหาทางออกให้แก่จิตใจที่วุ่นวาย ฤาษีพิจารณาบุพเพสันนิวาสแล้วก็ตระหนักว่า วิชัยทัศน์คือสามีที่แท้จริงของนาง ความสับสนนี้เกิดจากกรรมเก่าที่ยังไม่คลายฤาษีจึงตัดสินใจทำพิธีทางเวทมนต์เพื่อแก้ไขความสับสนของจิตวิญญาณ ฤาษีได้ช่วยแยกวิญญาณของนางออกจากความรู้สึกที่ผูกพันกับชายอื่น และตอกย้ำความรู้สึกรักที่มีต่อวิชัยทัศน์ผู้เป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายและธรรมเนียม ในที่สุดนางก็สงบใจและรักสามีคนเดียวอย่างแท้จริง เวตาลจึงถามคำถามท้าทายเพื่อทดสอบหลักธรรมของพระราชาใครคือสามีที่ถูกต้องตามหลักการแห่งกรรมและศีลธรรม และการกระทำของฤาษีถูกต้องหรือไม่ พระราชาตอบทันทีด้วยความเข้าใจในหลักธรรม วิชัยทัศน์คือสามีที่ถูกต้องที่สุด เพราะพันธะแห่งศีลธรรม และความรับผิดชอบต่อสัจจะที่ให้ไว้ในชาติภพปัจจุบันย่อมมีอำนาจเหนือกว่าความรู้สึกที่มาจากกรรมเก่า การกระทำของฤาษีจึงถูกต้อง เพราะได้ชี้ทางให้นางเห็นความรับผิดชอบตามธรรมที่พึงมีต่อสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย